ให้เขาออกใบสั่งมาแล้วเขาไปจ่ายโรงพักกัน
โอเคได้ได้ผมขอแค่รายใบสั่งแล้วผมจะไปจ่ายกับพี่ได้ไหมพี่
เอาใบสั่งมาเดี๋ยวผมไปจ่ายพี่
อันนี้ไม่ได้ถ้าอย่างนี้คือพี่ยึดยึดรถทันที
ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับกับคลิปทางบ้านนะครับได้มาจาก Channel YouTube Biker ท่านหนึ่งนะฮะชื่อช่อง Channel ว่า Go แว้นกันนะครับทางน้องเจ้าของคลิปเนี่ยได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ที่เกิดขึ้นนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดที่จังหวัดสกลนครนะฮะที่อำเภอเมืองนะครับตัวน้องเองเนี่ยขับอ่า Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อยนะฮะและก็มากับเพื่อนๆอีกสามคันนะฮะจะมี Ducati เจ็ดเก้าหกนะครับมี ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็เป็น Yamaha Aerox อีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์กันนะฮะว่าที่เราจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากอะไรนะครับยังไงอยากให้เพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นนะฮะแล้วก็วิเคราะห์กับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับว่าสมควรไหมกับการที่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ทันไหมนี่ ไม่ไหวตามไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมถอดแข้งออกเลยดังเหมือนพี่แน่นอนเลย
เดี๋ยวผมขอหยุดภาพสักครู่นะฮะจากที่ทุกคนได้เห็นนะฮะก็จะมีคุณตำรวจท่านหนึ่งนะครับอยู่ดีๆก็ขับมาจอดขวางหน้ากลางไฟแดงเลยฮะแล้วก็มาทำการตรวจรถของน้องทั้งสี่คนนี้นะครับเลยอยากจะสอบถามเพื่อนๆนะฮะที่รู้ทางกฎหมายนะครับว่าแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการตรวจแบบถูกต้องไหมและตัวเจ้าของคลิปเองเนี่ยบอกเลยว่ารถที่คุณตำรวจขับมาเนี่ยฮะก็เป็นรถที่คุณตำรวจนะฮะได้ทำการยึดมาจากน้องคนก่อนหน้านี้นะครับซึ่งโดนตรวจเหมือนแบบเหตุการณ์ในคลิปนี้เลยนะครับเลยคิดว่าคุณตำรวจเนี่ยทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับกับการที่เอารถของผู้ต้องหามาใช้ในการทำงานราชการนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูเหตุการณ์กันต่อครับ
เราเข้าดังไหม
เรียบร้อย ไว้ก็ได้ครับ
เฉียงสี่ห้าองศา
เชียงห้าเชียงข้างครับ
เฉียงสี่ห้าองศา เอาเล่นนี่เล่นนี่ เอาเล่นสม่ำเสมอพี่ไปค้างไว้ที่ห้าพันรอบก็
ต้องสี่พันรอบไม่ใช่เหรอครับ
ไปค้างไว้ที่สี่พันรอบที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดแล้วพี่เองก็เกินแล้ว เนี่ยกินก็สองคันนี่นะอันนั้นไม่เป็นไรเพราะมีจุกตรงนั้นมีจุกนะ
นี่ยังไม่ได้ใส่จุกนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ดังมากเลย
เออ
จริงๆไม่ได้ดังขนาดนั้น
เหมือนการตรวจวัดแอลกอฮอล์ห้าสิบเอ่อห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่ผิดไหมถ้าเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อันนี้ไม่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ครับผมหมายถึงท่อดังครับ
ก็อันนี้ก็กำหนดเหมือนกันในเก้าสิบห้า
ครับผมครับครับ
เก้าสิบห้าเดซิเบลถ้าเกินก็คือผิดไง
ครับผมครับ
จบจบ จะผิดมากผิด
เอานี้ผมเข้าใจครับผม
ฮะ
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
เข้าใจเนาะ
ครั้งก่อนผมโดนท่อดังเหมือนกันแต่ว่าเขาเขียนแปลสภาพรถนะผม
ก็เปลี่ยนแปลงสภาพรถท่อดัง
จริงๆจริงๆคือท่อดังก็คือท่อดังครับพี่แต่ว่าเปลี่ยนแปลงสภาพรถคือจะไม่เหลือเขาคงเดิมครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงท่อ
อันนี้ไม่ท่อมันสามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้วครับผมฮะ
ต้องเป็นท่อเดิมนะที่ได้
ไม่ถ้า ยังไงท่อก็คือสามารถเปลี่ยนได้อยู่ดีครับผม
เปลี่ยนได้แต่ต้องมีมาตรฐานแล้วก็ไม่ดังเกินนะครับ
ครับผมครับนี่อันนี้ต้องให้ใบสั่งผมอย่างเดียวใช่ไหม
พี่พี่ไม่ได้ยึดพี่แค่บันทึกข้อมูลนะ ใบขับขี่เขาไม่ให้ยึดอยู่แล้วนะครับ
ไม่ใช่ครับคือว่าคือผมขอแค่ใบสั่งปรับแค่ใบสั่งได้ไหมครับ
เป็นใบตรวจยึดนะครับเพราะว่ารถเราท่อดัง
ต้องยึดเลยเหรอครับผม
ก็ถ้าเราปรับ
ผมขอเคลียร์แค่ใบสั่งได้ไหมฮะ แบบว่าผมจ่ายค่าปรับอย่างเดียวได้ไหมครับ
โอเคเนาะ ครับคุยกันพี่น้องพี่น้อง
ไอพี่
พันหนึ่งเลย
พันเดียว
มันเอาพันหนึ่ง
โอเคงั้นผมกับพี่ออกคนละครึ่ง
ฮะ
คนละพันเลย
คนละพันนะ
คนละพัน
น่าจะได้อยู่
ผมยืมก่อนพี่ได้ผมยืมพี่ก่อนได้ไหมพรุ่งนี้ผมเงิน
ให้เขาออกใบสั่งมาแล้วเขาไปจ่ายโรงพัก
โอเคได้ได้
ติดตามที่ตกลงกันไหมพี่จะได้พาไปเสียค่าปรับที่โรงพักคนนี้
ผมขอ
อีกคนนึงนั่งรออยู่ในรถพี่ อันนี้ก็ไปปรับเหมือนกันของคันนี้คันนี้ก็จะ
งั้นเอาตามที่ผมผมขอแค่ใบสั่งแล้วผมจะไปจ่ายกับพี่ได้ไหมพี่
จ่ายพี่
ไอ้นี้ไม่ได้ถ้าอย่างนี้คือพี่ยึดยึดรถทันที น้องไม่ได้ใช้รถไงที่ประเด็นคือที่ให้ปรับในราคานี้จะให้จะไปปรับออกใบเสร็จเราจะได้ปล่อยรถให้น้องไปไงเข้าใจความหมาย
ครับ
ผมยังไม่ได้มีเงินเลยพี่ผมไม่มีเงินสดเลยนะ
ก็ต้องดำเนินการพึ่งพาอาศัยกัน ใช่ไหม
มันจ่ายสแกนจ่ายได้ไหมครับหรือใบสั่ง
โอนโอน
มันโอนได้ไหม
โอนได้อยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ
อันนี้รถตำรวจเหรอครับพี่ พอจับมาแล้วฮะผมนึกว่าพี่ขี่มาอย่างงี้ ขอแบบเขียนแบบเป็นแค่ท่อดังนะครับพี่เพราะว่า ครับผมฮะ ผมต้องจ่ายตรงไหนเนี่ย
จ่ายนี่เลยครับ
พี่ผมขอจ่ายเลยนะ
จ่ายนะต้องมีใบเสร็จ
พี่ประสานไปที่ตู้เขาเอาใบเสร็จเข้าไปที่ในเมืองแล้วดังนั้นเราจะต้องเข้าไปปรับที่ในเมืองอย่างเดียวครับ
พี่ไปจ่ายก็ได้ครับไม่ยากครับ
เดี๋ยวผมขี่ไปจ่ายก็ได้ครับ
สองคันสีแดงไหมจอดจอดที่นี่คันหนึ่งได้ไหม
พรบพี่
ไปบันทึกที่โรงพักเลยโก้
โอเค
เดี๋ยวเราซ้อนท้ายน้องเข้าไปแล้วกุญแจให้น้องคนนี้ขับเข้าใจยังขับอีกคนนึงเขาจะจอดรถเขาไว้ ให้น้องเขารอเฝ้ารถไปที่นี่ไงแล้วแล้วพากลับมาเราค่อยซ้อนท้ายกันออกมาโอเคจบ เอาเกียร์รถ
ผมขอใบขับขี่เลยพี่เสร็จหรือยังครับ เอาละต่อไปเราจะไปจ่ายใบสั่ง
เนี่ยครับเพื่อนๆนะฮะที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับก็ เป็นเหตุการณ์ที่น้องเจ้าของคลิปนะฮะเจอที่จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งตัวน้องเองบอกว่าตกใจเหมือนกันอยู่ดีก็มาดักหน้าไฟแดงแล้วก็มาตรวจรถเลยซึ่งตัวน้องเจ้าของคลิปเองก็ยอมรับนะฮะว่าท่อเขาอาจจะดังไปจริงๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วคือทางน้องเองเนี่ยก็ได้ขอทางใบสั่งของเจ้าที่ตำรวจแล้ว แต่เจ้าที่ตำรวจคือไม่ยอมออกใบสั่งให้นะครับ แต่จะให้จ่ายเลยนะครับ ซึ่งตัวน้องเขาบอกว่าเออเขาไม่มีเงินติดตัวนะครับ จะขอโอนได้ไหมคุณตำรวจก็บอกโอนได้ด้วยนะฮะก็เลยแปลกๆว่าโอนอะไรยังไงนะครับ แล้วพอตอนหลังอยู่ดีก็คุณตำรวจก็เปลี่ยนคำพูดว่าให้ไปจ่ายที่สอนอได้ก็เลย น้องเขาเลยงงว่าเฮ้ยเกิดเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอะไรแบบนี้ครับสุดท้ายนี้น้องเจ้าของคลิปนะฮะก็ได้ขับไปที่สอนอแล้วก็ไปจ่ายค่าปรับนะแต่ประเด็นสำคัญเลยคือคุณตำรวจนะฮะให้คนที่ขับดูคาติขับรถผู้ต้องหากลับไปสอนอด้วยนะฮะไม่แน่ใจว่าแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะครับยังไงเพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นนะฮะแล้วก็วิเคราะห์กันกับเหตุการณ์นี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอขอบคุณน้องเจ้าของคลิปมากๆนะครับที่ส่งมาให้ดูนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับแล้วถ้าใครมีคลิปอยากจะมาเป็นอุทาหรณ์สามารถส่งมาทางเพจ Facebook ส่วนตัว channel YouTube ผมได้นะครับโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณครับ